โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมนะ ก็ในวันนี้เราก็จะมาอยู่กันในเกม Free Fire นะครับผมนะ ก็ในวันนี้เราก็จะมาลงแรงค์จัดอันดับโซโล่นะครับผมมาดูกันว่าจะรอดหรือจะร่วงนะครับผมก็ไปดูกันเลยครับผมไปกันแล้วผมไป Let's go ไปไปเลยครับผมไป ไปสิ ไม่ไปวะ หยอกหยอกหยอกครับผมนะฮะก็รอหาห้องก่อนนะครับผม ก็เข้าไปเจอกันในเกมเลยละกันนะครับไป
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
โอเคก็ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่กันในเกมแล้วนะจ๊ะทุกคน นะฮะ ก็ โซโล่นะฮะมาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่านะครับ ก็เราจะเลือกลงเป็นอู่เรือแล้วกันนะครับผมนะฮะ เราเล่นแบบ safe แต้มหน่อยนะกันนะครับผมก็จะขึ้น4ดาวแล้วนะครับ ขึ้นไปแล้วแหละอันที่จริงก็ตกลงมาครับผมนะฮะก็ต้องขึ้นใหม่นะครับ ไปดูเลยครับผมเพราะช่วงนี้ก็ไม่ได้ลงคลิปบ่อยขนาดนั้นแล้วนะครับผมนะฮะก็ ไม่รู้ว่า <coughs> ทำเยอะแล้วมันเป็นอะไรไม่รู้นะครับผมนะฮะก็ค่อยๆทำไปแล้วกันนะฮะ Energy ไม่ค่อยจะมีอะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็มีตัวหนึ่งลงกับเรานะครับผมนะฮะ มาเด้ <laughs> โอ้เขาไม่กล้ากับเราอ่ะพวกสวย BSS ว่ะ เขาไม่กล้ากับเราอ่ะพวก นะฮะผม ก็ ฟาร์มปืนอะไรละกันนะครับ เดี๋ยวของฟูๆแล้วค่อยไปบวกทีเดียวนะฮะ เพราะว่าไม่อย่างนั้นก็ตายห่าครับ ตายแน่ๆครับผมบอกเลย โอเค ของดีอยู่นะฮะ สำหรับเมืองนี้ แต่จะดีกว่านี้ถ้ามีเหรียญให้เราโอเค ได้มา100เหรียญ ได้แค่100เหรียญนะครับก็ ฟาร์มชิวๆไปเลย มีคนเหรอพวก ทำไมใจแดงๆอ่ะมันมีคนหรือเปล่า มีคนไหม มีคนไหม ไม่มีลูกซองให้เราเลย โอเค ที่ชุบหายแล้วนะครับผมนะฮะ หลังจากไอ้แดงๆหายไป โอ้โห สวยครับผม พี่ชอย ไม่ต้องหาเหรียญแล้วนะครับผม เกมนี้เป็นใจว่ะ นะ ผมไม่ต้องไปหาชิปอัพ ไม่ต้องหาปืนเลยลงมาก็ได้ปืนเลยเนี่ย โอ้โห โคตรสุดนะครับ บอกเลย ใครก็ได้จังหวะนี้ แต่ขอมาทีละตัว ถ้ามาเยอะเดี๋ยวไม่ไหวเดี๋ยวตุยนะครับ ต่อไปหาปืนลูกซอง ไม่มีลูกซองเลยพี่ ลูกซองไปไหนหมดอ่ะพี่ เห็นแต่บั้นท้ายแต่ไม่เห็นลูกซองเลย เอาดีๆพี่ลูกซองไม่มีให้ผมเลย ไม่มีจริงๆดิ โห หาลูกซองไม่เจอ ไม่ใช่ปัญหาครับผมนะฮะ ใช้ตังค์ฮะ ใช้เงิน เงินก็ไม่มีนะครับ สวย ตังค์ก็ไม่จะมีนะครับ ชีวิต โอ้โห สุดยอด แค่อยากได้ซองเนี่ย หาจากไหนได้บ้าง หาลูกซองจากไหนได้บ้างครับพี่ เจออะไรแวบๆ เจออะไรแวบๆเนี่ย อะไรอ่ะ มันคืออะไรนี่ คนเหรอ อะไรอ่ะ เมื่อกี้คืออะไรอ่ะทุกคน เมื่อกี้คืออะไรอ่ะ เอ้า คืออะไรอ่ะ งง ไอ้เชี่ยเมื่อกี้คืออะไรวะ แล้วประเด็นคือ อุ๊ย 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 นี่ไง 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 เดี๋ยวแป๊บนึงขอตั้งหลักก่อน ว่าแล้วว่าแล้วมาเลย มา เล่นเนียนซะเหลือเกินนะ นายเนี่ย แม่โดนตุยหลังอะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงปืนอีกนะอุ๊ยนี่ไงกูว่าละโอ้ ไอ้เฮ้ยสัตว์ ไม่ลบด้วย ที่26ไอ้เหี้ย ยังไม่ทันยิงใครเลย VS เนี่ยโห นะ ช่วงนี้ก็เล่นไก่กามโหราแบบนี้แหละครับผมนะ ก็ ไว้คลิปหน้าจะมาทำให้ดีกว่านี้แล้วกันนะครับ นะไม่ได้ตัดต่ออะไรทั้งนั้นนะเชี่ย ก็สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผม มาเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมจะได้มีพลังงานไว้ไปทำคลิปต่อไปให้ทุกคนดูนะครับผมนะฮะก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าไปก่อนนะครับ
You might get burned.